สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle แล้วครับผม ซึ่งคราวที่แล้วไปเราเปิดหาตู้โกฮังบีดไป ซึ่งผมพูดชื่อเขาผิดทั้งคลิปก็น่าจะเป็นเหตุผลนั่นแหละนะครับผมที่เขาไม่ออกมาให้ผมนะ ก็ กูดันพูดชื่อผิดซะอย่างนั้นนะครับ แม่งคือหลอนไง คือหลอนจากตัวก่อนตอนที่มันประกาศมาว่าแบบ เอาตัว movie hero ของหนังมาปุ๊บคือแบบก็หวังว่าจะเป็นโกฮังบีดแล้วแบบแล้วมันเป็นตัวเนี้ยคือมันเป็น Ultimate โกฮังแล้วเนี่ยกูก็หลอนไงพอหลอนปุ๊บกูก็คลิปที่แล้วก็เลยหลอนยาวเลยนะครับผมก็ประมาณนั้นแล้วกันเนาะอ่ะวันนี้มาต่อกันกับตู้ Gamma 1 Gamma 2 LR นะครับผมก็บอกเลยว่า support movie hero ไม่ใช่ movie hero สิ support super hero นะครับผมก็เก่งมากนะครับ คือเอาจริงๆเนี่ยความเก่งระหว่างตัวเนี้ยกับโกฮังบีดอะโกฮังบีดชนะขาดเว้ยจริงโกฮังบีดชนะขาดจริงนะครับแล้วก็ข้างตู้มีโกฮังฟิวเจอร์ตัวนี้ด้วยแขนโกฮังแขนเดียวตัวนี้เก่งมากใช่อยากได้ผมอยากได้เขามากถ้าเกิดว่าในคลิปนี้เนี่ย ผมดันบังเอิญเปิดแล้วหลุด rate ขึ้นมาผมขอเขาได้ไหมจริงๆอยากได้มากเพราะเก่งโคตรเลยนะครับผม แล้วก็มีโกคูตัวนี้ ไม่ได้ใช้แล้วดิ โกคูตัวนี้ยังมีงานให้เขาใช้อยู่นะครับผมก็ยังเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เก่งอยู่นะ บูมาก็ มีก็เฉยๆสำหรับผมในตอนนี้นะก็แบบใส่ได้หลายทีมก็ ไม่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้นะครับถ้าใส่ก็จะเป็นตัวละคร support ที่ดีอยู่เหมือนกันนะแต่แบบ ประมาณนั้นซามัสสุไม่เอาแล้วนะครับเอามาเพิ่มก็แบบเอาไปปลดเส้นทางอะไรแต่แบบกูไม่อยากได้ใช่ โรเซ ECA สีม่วงนะครับเอามาปลดเส้นทางเพิ่มได้แต่ก็ยังไม่อยากได้เหมือนกันนะครับ มีโอเคเอาหน้าตู้เนี่ยมี เยอะอยู่นะแต่ LR มีกี่ตัวนะ LR มี1 2 3 4 5 6 7 LR 7 ตัวมึง โอ้โห LR 7 ตัวเลยเหรอวะเยอะไปไหมโอ้โหแม่งโอกาสออกแม่งยากมากโอ้ my god เครียดเลยในคลิปนี้ก็ขอนะ Gamma 1 Gamma 2ออกมาเลยนะครับผมจะได้จบๆไปนะครับตัวนี้แล้วผมก็หลังจากนี้เนี่ยจะได้เอาเพชรที่เหลือที่ผมสามารถหาได้นะปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเอาไปเปิดยัดหาโกฮังให้หมดเลยนะครับเพราะว่าโกฮังบีดต้องมีของดี top tier ในเกมนี้ณปัจจุบันด้วยนะครับผมเซิร์ฟยุ่นก็ยังใช้โกฮังบีดอยู่นะครับผมเพราะว่าเขาเก่งมากนะครับ <sighs> มา งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่ multi แรกกันเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชม ไป LR 7 ตัวเยอะมากแต่ขอได้ไหม Gamma 1 Gamma 2จริงๆ โกคูบิว18กับโกเทน ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย คาเมคาเมฮ่าเฉยๆเลยไม่เปลี่ยนร่างด้วย เอาเปลี่ยน โอ้โหมึงก็ยังเกลือ อีกแล้วอ่ะมึง โดนค้าง กูถามจริงคือมึงจะเกลือกูเกลือให้กูยาวอย่างนี้เลยเหรอ combination สักนิดสักหน่อยก็ไม่มีเหรอ โอ้โห คือกูเกลือยาวและนั่นไงสามัสุ ลุงไปแล้วด้วยนะครับตอนนี้แม่งเอ้ย ดูมันทำ มันเอาอีกแล้วนะเกมมันเอาอีกแล้วนะคือกะว่าเฉลิมฉลอง9ปีครั้งนี้เนี่ยมึงจะให้กูแค่โกจิต้าใช่ไหมคือแกมมา1แกมมา2โกฮังบีสแล้วก็บอดี้เนี่ยมึงไม่คิดจะให้กูเลยเหรอขออีกตัวหนึ่งได้ไหมขอจริงๆอะแกมมา1แกมมา2กูขอเหอะจริงๆออกให้หน่อยได้โปรดขอร้องอ่ะจริงๆนะ <sighs> ขอร้องออกให้หน่อย โกคูโกเทนวิสและก็คูลิลินไม่มีอะไรอีกแล้ว โอ้โหโคตรเฉยเฉยมาก ไม่เกลือมาก โอ้โหแม่งไม่มีอะไรเลยอ่ะ มึงจะมาแบบ full party แล้วไงอ่ะมึงไม่มี combination อ่ะเพื่อน โอ้โห แม่งเกลือยาวเลยว่ะ มีอย่างวะ มีแล้วแหละแต่เอาไปปลดเส้นทางเพิ่มได้แม่งเอ้ย ตัว support ข้างตู้ของ GT Boss มีแล้วเนี่ยใช่มีแล้วเอาไปปลดเส้นทางเพิ่มได้นะครับ ไม่ต้องการคือแกมมาขอเหอะจริงๆคลิปแล้วกูเกลือเป็นเยอะแล้วนะตอนนี้คือกูเกลือมากโนคังเนี่ยออกให้หน่อย ได้โปรด โกคูบิลคูลิลิ มันมีอะไรลุ้นบ้างอ่ะมันไม่มีอ่ะ เทคลุงเฉยๆไม่มีอะไรเลย ไม่มีจริงไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย แล้วมึงจะให้กูลุ้นอะไรอ่ะโอ้โห18กับ16ให้กูลุ้นอะไรอ่ะ นั่นไงแล้วมันไม่มีอะไรเลยจริงๆไงโอ้โห แล้วลุ้งหมดแล้วด้วยไง แต่ตัวโอ้ยกูเหลือเชื่อ ทำไมวะเกม ทำอย่างนี้กูทำไมวะ ฮะ เฮ้ยออกให้หน่อยจริงๆขอร้อง บิวทรางบอดี้ เทคลุงปิดล่างอีกแล้วเหรอมันไม่มีอะไรอีกแล้ว มันจะไม่มีอะไรอ่ะมันไม่มี โอ้โห โอ้โห หมด ทุกอย่างแล้วจริงๆเนี่ยหมดแล้วอ่ะไม่มีดวงเลยอ่ะ นั่นเฮอเคียวโอ้โห What โอ้โห โอ้กูเกลือมากนะเนี่ย เกลือมากเกลือไปเกลือเกิน โอ้โห แม่งตู้โกฮังบีดก็ล่อกูไปทีหนึ่งแกมมา1แกมมา2ก็ล่อกูซ้ำแบบซ้ำเติมอีกโอ้โห เดี๋ยวไปปลดเส้นทางอีเชลอนแล้วก็โนวาป่ะ ปลดได้แค่ตัวเดียว เนี่ย <laughs> คือทำไมวะ คือมึงออกมาได้ไงก่อนก็ไม่รู้นะแม่งเอ้ย หน้าตู้ไม่โผล่เลยสักตัวในคลิปนี้ โอ้โห เป็น9ปีที่ เกลือมาก แต่ไหนๆเพชรผมก็พอเปิดอีก rotation หนึ่งนะครับผมก็จะเอามาเปิดหาโกฮังบีดต่อ เพราะว่าอยากได้เขามากนะครับ เพราะว่าเขาเก่งโคตรๆเลยโกฮังบีดเนี่ยก็ไป อีก cycle หนึ่งของโกฮังบีดในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมเป็นของแถมให้ท่านผู้ชมแล้วกันนะ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมก็คงต้องไปเก็บเพชรหลังไมค์แล้วก็มาเปิดหาโกฮังบีดต่ออีกแบบยาวๆเลยนะครับผม อ่ะ ไป โอ้ยกูจะได้ไหมเนี่ย จริงๆอยากได้นะเว้ย แต่เหมือนเกมมันจะไม่ให้กูวาจิต้าคูริลิน นั่น <laughs> อะไรอ่ะ โอ้โห ไม่มีอะไรให้กูลุ้นเลยอ่ะ คือสักนิดโอ้เออโอ้โอ้โอเค เมื่อกี้เป็น support Universe Survive Saga นะครับ โอ้โดโรเลียด้วยเหรอ โอเค โอเค เอ้ย ได้ไอ้นี้ อันนี้ดูมี value สูงเลยนะ เออ อันนี้ดูดีนะ เออ โอเค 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 อันนี้ยังได้อยู่แต่แบบโกฮังบีดอะเพื่อน กูขอได้ไหมโกฮังบีด ได้โปรดละจริงๆ ออกให้กูหน่อย โกฮังบีด วิส โกเทน พิกโกโล แล้วก็18นะครับ เฉยอะ โอวาริดะว่า โอวาริดะเด็กเฮกลุงด้วย เอาพิกโกโลมันไม่มาแต่โอวาริดะนะ เฮ้ยแต่มันมีโอวาริดะนะ พิกโกโลโกฮัง เออ มา feature โอเค feature แน่ๆนะครับอันนี้ โกฮังบีดนะมึง โกฮังบีดเลยนะ ออกให้เลยนะ โกฮังบีด ขอ อันนี้ feature แน่ๆแน่ๆการันตีอะ feature อะ ขอนะฮะ โกฮังบีด ขอร้อง <laughs> มันดูนี่ขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห เลยลึกด้วย มึงคือหนึ่งในตัวละครที่กูไม่อยากได้มากที่สุดในตู้เวนนี่ โอ้โห7 ปี มึงมาทำไม 7 ปีมึงมาทำไม มึง กูบอกมึงแล้วว่ามึงไม่ต้องออก คอปปี้ตัวที่4เพราะกูรู้ไปแล้วด้วย โอ้โห มึงจะออกอะไรให้กูเยอะแยะไอ้7 ปีเวนฮะ โอ้ my god ทำไมโกฮังบีดไม่ออก โอ้โหโกเทน จบเลย เหงา อันนี้เงียบเหงาสุดๆ จบ โอ้แกมาหนึ่งด้วย โอ้โห โอ้โห จบกัน แม่งเงย ไม่หวังอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ เกลือคือเกลือเกลือมากอ่ะ โอ้ โอ้18 รอฟรีนะครับผม อะไรวะ เฮ้ย กูจะเกลือยาวขนาดนี้เลยเหรอ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เวททำไมมันไม่มีเพลงประกอบตอนเปิดกาชา เดี๋ยว wait a minute ทำไมมันไม่มีเพลงประกอบฉากตอนเปิดกาชา summon ถ้าผู้ชมได้ยินใช่ไหมก่อนนะเนี่ย multi ก่อนหน้านี้เลย มันจะมีเพลงแบบเพลงเปิดกาชาเป็น background แบบตอนเปิดกาชานะเว้ยแต่ทำไมรอบนี้มันไม่มีเพลง มันไม่มีเพลงหมายความว่ายังไง ถ้าผมดึงลงมาเนี่ย กูเห็นหน้าเซนโอคือรู้เรื่องเลยนะ คือถ้าเห็นเซนโอโผล่มานี่คือรู้เรื่องเลยนะเว้ย หวังว่าจะใช่นะ แต่ก็มีใช่สูงมากนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเพลง กูขอให้ใช่แล้วกันดึงลงมาเซนโอโผล่จบเลยนะครับ โอวาริดะด้วย ยังไม่ดึงนะยังโอวาริดะด้วยนะ เออ มามีลุ้นอยู่ พอดึงปุ๊บเซนโอโผล่จบเลย เอ้าไม่มีว่ะเซนโอไม่โผล่ว่ะ แต่โอวาริดะเทคลุงไม่เปลี่ยนร่าง แต่ได้ combination คือโกเทนกับทังมาด้วยกันนะครับผม แต่ไม่มีเพลงอ่ะไอ้คำว่ามันไม่มีเพลงเป็น background เนี่ยคือมีสิทธิ์ลุ้นสูงมากนะครับตอนนี้ อยากเห็นอะย้อนเวลาได้ไหมแอนิเมชันย้อนเวลามันจะมีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ถ้ามันมีก็ขอเห็นหน่อยสักทีหนึ่งนะครับ ไป อ่ะเปลี่ยนร่างด้วยอ่ะมา ย้อนเวลาย้อนเวลาเอาย้อนเวลาหรือกระจกแตก เอา ไอ้โถยแต่มันไม่มีเพลงไง งงเลย เดี๋ยวก่อน เฟกวางบีดเปล่า yes yes yeah อ่ะมันอะไรอย่างงี้ดิวะ โอ้โห yes โอ้โหกูรอดตายแล้ว โอเค กูรอด กูรอดเว้ย กูรอดแล้ว โอเค เยี่ยม yes ได้ตัวละครที่เก่งที่สุดในเกมมาแล้วนะครับโกทังบีดขอบคุณมาก โอ้ โอ้ my god โอ้โห โอ้โหแม่งขอบคุณมากเลยว่ะ คือเกือบแตก เกือบไม่รอดในคลิปนี้แม่งคลิปนี้เป็นโคตรเกลือเลย เกลือมากนะครับคลิปนี้ แต่มาปิดจ็อบตรงสุดท้ายได้ดีมาก ขอบคุณมากกวางบิด โอ้โห โคตรโล่ง ตอนนี้โล่งมาก โอ้โห ขอบคุณมาก โอ้โห yes <sighs> โคตรมีความสุขเลยว่ะตอนนี้กูมีความสุขมากๆใช่ได้แล้วนะครับ โอเค ถึงแม้แกมมา1แกมมา2ผมจะไม่ได้ก็สามารถไปแลกในเหรียญคานิวาลได้นะครับผมคือเหรียญฟ้าเองแต่ผมต้องเปิดเก็บไปเรื่อยแหละเดี๋ยวไปแลกมาในอนาคตนะครับผมแต่ก็ตอนนี้ได้โกฮังผิดมาแล้วใช่ นั่นแหละคือที่สำคัญคือโกฮังผิดผมได้มาแล้ว โอ้ <laughs> โอเค โอ้โห มันได้ยินว่ะ ไปเดี๋ยวมีตั๋วนะครับผมตัวอีก multi หนึ่งนะครับเพราะว่ามันเนี่ยพอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวหลังไมค์ก็อย่าไปเปิดหากันมาเพิ่มแล้วกันนะผมเก็บเพชรพอนะครับผม โอ้คลิปนี้ success แล้วว่ะ เนี่ยมันต้องมีเพลงอย่างนี้นะครับผมปกติเวลาเปิดกาชาแต่เมื่อกี้คือเพลงไม่โผล่ไม่มีเพลงด้วยซ้ำเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โหโอ้โหอันนี้คือไม่เปลี่ยนร่างไม่มีอะไรเลย กระจกแตกกี่ทีอะ ทีเดียวโอ้ไม่มีอะไรหรอกไม่น่ามี ซินเชลอนนะครับ โอ้โหเจฟเบอร์เตอร์ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะครับผมโอเคก็ไม่เป็นไร โอ้คลิปนี้ผม happy แล้ว บีสโกฮังว่ะมาวะ มาแล้วโอ้ย แม่งเอ้ย ทำผมลุ้นมากว่าจะได้ไหมเนี่ยสุดท้ายก็ได้มาแล้วนะครับตัวละครที่ผมอยากได้มาจะได้ไปจัดทีม เนี่ยมีแค่ตัวเนี้ยจัดทีมได้โคตรเยอะเพราะว่าแม่งใส่ได้แทบทุกทีม เพราะว่าเดี๋ยวไปดู category เลยตัวเนี้ย category มึงเยอะมากนะครับผมในการใส่ทีมนะแบบโคตรเยอะ ผมไม่ได้ฟาร์มเหรียญเผื่อไว้ด้วยไงอย่าไปฟาร์มหลังใหม่แล้วกัน เหรียญไม่พออยู่แล้วแหละเดี๋ยวเช็คครับฟาร์มเหรียญอีกเยอะเลยนะครับผมอีกไม่นิดหน่อยอ่ะ เนี่ย category ดู ซูเปอร์ฮีโร่เอนทัสวิวไฮบิไซยันโกคูแฟมิลี่ฟูลพาวเวอร์ซิบลิงบอลเนี่ยคอนเน็กโฮปเอ็กโปลิงเลดเนี่ยบอลออฟเพลนแอนด์ชายเออร์บีไฟเตอร์เบทเทิลเฟด คือ category มึงเยอะมากมีตั้ง14 category อ่ะคือไปได้ทุกทีมนะครับตัวนี้ <laughs> โอเคไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าโคตรเก่งโคตรดีโคตรอันตราย โอ้ยยัดปู่ไปเลยแล้วกันไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับ โอ้ย ยังไม่ไปเปิดหาแกมมาเพิ่มนะครับผมหลังจากนี้นะ หรือไปเปิดหาบอดี้ไม่เอาอะไม่หรือบอดี้ก็งุยแต่ไม่เอาอะเปิดหาแกมมาดีกว่าเพราะว่ามันยังมีไอ้นี่ไงมี เรียกว่าไงดี โปรโมชั่น เปิด3ฟรี1นะครับผมโปรโมชั่นและปู่กูเป็นอะไรเนี่ยปู่กูไม่ติดเลยโอ้โห ก็เข้าใจได้เพราะว่าดวงใช้ไปหมดแล้วกับการเปิดกาชาปู่แม่งเลยไม่ติดนะครับ ก็เข้าใจได้แหละนะ <sighs> โดโดเรียนนะครับผม ปลดเส้นทางไป โอเคแล้วก็โกฮังบีดมา โอ้ yes 55% กูก็โอเคแล้วแหละได้มันหนึ่งตัวอย่างน้อยก็มีได้ใช้อ่ะเอาไปได้ใช้งานนะครับ หลังจากนี้ผมก็คงต้องไปฟาร์มเหรียญให้เขาแล้วก็ เนี่ยฟาร์มเหรียญแล้วก็ชิลแล้วมีด่านหนึ่งที่ผมติดอยู่นะครับผมก็เป็นด่านพิเศษแหละของเฉลิมฉลอง9ปีนะครับผมก็กำลังติดอยู่ซึ่งผมได้ไม่ผ่านสักทีนึงนะครับ เพราะว่ามันบอกว่าห้ามใช้ support item ห้ามใช้เยอะมากก็คือเล่นแบบสดๆเลยไม่ต้องใช้ของช่วยนะครับผมก็แบบยากพอสมควรเลย ก็อยู่ด่าน แป๊บหนึ่งนะเลื่อนแป๊บเลื่อนก่อน เนี่ยด่านนี้เลยนะครับผม คือมันไม่ให้ใช้ support item แล้วก็แบบ ต้องใส่ทุกสีด้วยนะครับเดี๋ยวผมเอาโกฮังบีดมาเล่นหนังเนี่ยก็น่าจะผ่านแหละแค่มีโกฮังบีดเข้ามาในสล็อตนี้สล็อตเดียวคือชิลนะครับผมเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวก็น่าจะผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับโอเค คลิปนี้ happy แล้วนะครับผมก็ ถือว่าเป็นเฉลิมฉลอง9ปีที่ผมเฉยๆหรือเปล่าก็ไม่ พอใจอยู่นิดๆหน่อยๆอ่ะให้50แล้วกันเพราะว่าผมไม่ได้บอลลี่ไม่ได้แกมมา1แกมมา2ถามว่าแกมมา1แกมมา2นี่มันไม่ค่อยจำเป็นขนาดนั้นแต่บอลลี่เนี่ยบอลลี่คือจำเป็นมากนะครับผมเพราะว่าในอนาคตทีมซูเปอร์บอสเนี่ยมันจะโหดโคตรๆเลยถ้ามีบอลลี่ตัวนี้อยู่ในทีมนะครับแม่งเก่งมากนะครับผมแต่แบบ เดี๋ยวไปเปิดได้ในข้างตู้ตัวละครตัวอื่นแล้วกันผมยังไงอนาคตมันก็จะเอาไปใส่ในข้างตู้ตัวละครตัวอื่นอยู่ดีนะครับผมก็มีสิทธิ์เจอเขาสูงมากบอลลี่เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในคลิปนี้ โดคังก็อาจจะทำคลิปหน้ามาด้วยก็ได้นะครับผมในการเปิดหาแกมมา1แกมมา2ต่อนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไว้ก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมก็คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเปิดหาแกมมา1แกมมา2กันต่อดีกว่านะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็มาว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ